ของเธอหายหรือเปล่า มันหายทุกรอบตอนเวลากูสอบอะ มารับฉันงั้นเหรอ โดนัทแฟมิลี่ <laughs> ระดับความดัง คอนเสิร์ต เครื่องบินเจ็ต ลูกปืนลูกซอง เสียงท่อรถเด็กแว้นตอนตี 2 ไมน์คราฟเป็นเกมที่ พึ่งตัวเท่าไก่ แหกกฎทุกฟิสิกส์ หมาไล่ผี คนสี่เหลี่ยมเงาวงกลม ปีศาจหนีแมว แมวไม่กลัวน้ำ เนี่ยแหละ ไมน์คราฟ ตอนเด็กก็ไก่ถึงฮอนกฮูกท่องง่ายมาก ตอนนี้ ตัวอะไรมาหลังงองูวะเนี่ย อย่าเอาความจริงมาพูด ชาติตะวันตกคนอังกฤษคนรัสเซียฝรั่งเศสเยอรมันบลาบลาบลาคนไทยฝรั่ง <laughs> คำเดียวจบๆ โอ๊ยไหนบอกจะฉีดที่แขนไงหมอนี่มันตูดผมนะครับ ครับผมรู้แล้วครับ และนี่ไม่ใช่เข็มด้วยครับ หืมอะไรนะหมอ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตี ไม้จบแน่เทอมนี้ สิ่งที่ทุกคนในวัยเด็กต้องเคยเล่น กูยอมรับว่ากูทำให้แมวนอน ในทางเคมีเหล็กทำปฏิกิริยากับน้ำจะเป็นอย่างไรคะ เหล็กเปียกครับ จีเนียสสุดๆ ส่วนสูงของโอลาฟและรีวาย ได้แต่คิดและนึกสงสัย เพื่อนหงุดหงิดอยากต่อยคนแก่ว่ะ ผม มึงไหวเหรอ คนแก่ที่กูหมายถึง แค่เดินผ่านกูยังไม่กล้าเลย